แต่ก่อนจะไปเรื่อง I.O. นะครับวันนี้พาไปที่ขอนแก่นก่อนนะฮะก่อนจะถึง 14 ตุลาเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็จะมีการวอร์มเครื่องเหมือนกัน
ครับ
วันนี้เนี่ยที่ขอนแก่นเนี่ยปรากฏว่า อัยการเนี่ยเขานัดรายงานตัวฮะเขานัดกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไปชุมนุมกันนะครับที่ บริเวณที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่นจำได้ไหม
อืมใช่
เราเคยนำเสนอข่าวไป
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็มีการดำเนินคดี แล้วก็ยื่นเรื่องถึงอัยการ วันนี้อัยการก็เรียกไปรายงานตัวเพื่อที่จะแจ้งดำเนินคดี
ครับ
ปรากฏว่าท่านผู้ชมฮะก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขาบอกว่าถ้าวันไหนมีการเรียกรายงานตัวนะเขามีม็อบวันนั้นเลย
อืม
วันนี้ที่ขอนแก่นเขาเลยมีการจัดขบวนฮะ จัดขบวนกันนะฮะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ขอนแก่นไปตั้งกันตรงนั้น ใครบ้างฮะวันนี้ที่ไป มีคุณธนพลเดิมธรรมรำอาร์ตยุ่น มีคุณพริชชีวารักษ์คุณเพนกวิน ไปด้วย มีคุณหมอลำแบงค์นะปฏิวัติสาราแย้ม
อืม
แล้วก็คุณไผ่ ดาวดิน
ครับ
วันนี้ไปกันหลายคนนะครับ ก็ไปรวมตัวกันตรงนั้นนะฮะ ปรากฏมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นฮะ คือไปถึงเนี่ย ผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็เตรียมป้าย ซึ่ง ในป้ายเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบางป้ายที่เป็นข้อความเกี่ยวกับข้อเรียกร้อง ของทางกลุ่มชุมนุมก็คือการ เขาเรียกอะไรนะ
ปฏิรูปสถาบันอืม
ปฏิรูปสถาบัน ปฏิรูปสถาบัน ซึ่งปรากฏว่าตำรวจเขาไม่โอเคฮะเขาบอกไม่ได้
อืม
ป้ายแบบนี้เอามาใช้เดินไม่ได้ ก็ต่อรองนะฮะต่อรองกันพักใหญ่ฮะก็ตำรวจก็ไม่ให้ผ่านฮะตำรวจก็ไม่ให้ผ่าน ผู้ชุมนุมก็บอกจะต้องไปไงเนี่ยที่จะเดินไปเนี่ยคือจะเดินไปพบอัยการ
อืม
จะไปพบอัยการนะครับ ตามหมายเรียกตำรวจจะขวางได้ยังไงล่ะเดี๋ยวก็ไปหาอัยการไม่ใช่หนีไปไหนนะครับ ทางท่านผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับ ท่านพันตำรวจเอกปรีชาก็บอกว่าการชุมนุมเนี่ยมันเสี่ยงเดี๋ยวมีโควิดระบาดนะ แล้วก็ป้ายเนี่ยมันมีบางส่วนที่มีความก้าวล่วงไปถึงสถาบัน ก็อยากจะเก็บขอตรวจยึดได้ไหม ผู้ชุมนุมเขาก็ไม่พอใจฮะก็มีการยื้อแย่งกันตรงนี้จุดหนึ่งแล้ว
อืม
ก็พยายามจะขอเก็บป้าย ผู้ชุมนุมก็ไม่ได้นะอุตส่าห์ทำมา ทีนี้ผู้ชุมนุมเขาก็เลยเดินฮะเดินอ้อมตำรวจฮะ ไปทางถนนศรีจันทร์ ปรากฏว่าตำรวจตั้งด่านกักหน้าอีกฮะ
ครับ
พอไปถนนศรีจันทร์ตำรวจนี่ฮะ
โอ้นี่ตั้งแถวเลย
ตั้งแถวรอเลย
ดักหน้าเลย
ตั้งแถวรอเลย แล้วก็เจรจาอีกครั้งบอกว่า ป้ายอะขอเถอะยาวผ่านไปเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูจังหวะนี้กันฮะ
เวลาล่วงเลยมามากแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาล่วงเลยมามากแล้วครับผม พวกเราจะเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ
ในขณะด้านหลังนี้นะครับผมก็จะมีแย่งป้ายนี้อีกนะครับ
เราจะ เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วเรารอไม่ได้แล้วนะฮะ ขอเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนี้นะครับจะขอยึดป้ายนี้นะครับ
อย่าขัดขวางการแสดงออกของประชาชน พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณนี้ท่านสามารถมาชมการขัดขวางการแสดงออกของประชาชนโดยเจ้าหน้าที่ได้
ตอนนี้เราพยายามที่จะ ผ่าด่านนะครับของตำรวจนะครับ
นะครับ เวลาของเราล่วงเลยมามากเกินพอแล้วนะฮะ เราจำเป็นจะต้อง เคลื่อนขบวนแล้ว ไม่อนุญาตครับ
เอาละครับ
คือตำรวจก็ไม่ยอม
โอ้โฮ ครับ
ดันกันไปดันกันมาอยู่เงี้ย
อืม
พักใหญ่ขบวนก็ไปไม่ถึงไหนก็อยู่กลางถนนศรีจันทร์
ครับ
นะทีนี้เนี่ยตำรวจก็บอกถ้าจะผ่านจริงๆต้องเก็บป้ายปฏิรูปซะ
อืม
นะครับทีนี้เขาก็เลยเก็บฮะผู้ชุมนุมก็เลยทยอยเก็บป้ายทั้งหมดแล้วยังไงรู้ไหมฮะเอาป้ายสีขาวซึ่งยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
ครับ
เป็นป้ายขาวมาแบบนี้
นี่
แล้วบอกแบบนี้ไปได้ไหมคุณตำรวจ
ครับ
ตำรวจบอกอ่ะไป ก็เดินไปตำรวจจากที่กั้นก็เปิดทางให้แล้วก็เดินนำขบวนผู้ชุมนุมเนี่ยไปบนถนนศรีจันทร์ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆสักพักผู้ชุมนุม ก็ควักเอาป้ายปฏิรูปมากางอีก ฮะ
เออ
ระหว่างทางเดินไปตำรวจเผลอๆก็มากาง
ครับ
พอมากางอีกตำรวจก็ล้อมอีกบอกเก็บเก็บ
อืม
ไม่ให้กาง สุดท้ายนี่นะฮะก็นี่นะฮะพากันเก็บบ้างกางบ้างเก็บบ้างกางบ้างเดินไปจนถึงหน้าอัยการได้จนได้
อืม ครับ
ตำรวจพอกางตำรวจก็กั้นพอเก็บตำรวจก็เปิดทางให้เดินไปเรื่อยๆแบบนี้จนถึงหน้าสำนักงานอัยการนะครับแล้วก็มีการส่งให้คนที่จะไปรายงานตัววันนี้เนี่ยเข้าไปภายในสำนักงานอัยการ
อืม อืม ครับ
ซึ่งสำนักงานอัยการเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ให้ประกันตัวนะฮะเขาก็ให้ประกันตัววันนี้ไม่ได้มีอะไรแต่แค่ว่าวันนี้เนี่ยก็มีความพยายามที่อย่างที่บอกครับว่าจะมีการเดินขบวนโดยมีการใช้ป้ายแบบนี้แต่เขาก็ไม่โอเคนะครับคือการรายงานตัววันนี้เนี่ยครับเป็นการเข้าพบพนักงานอัยการตามขั้นตอนการสอบสวนหลังจากที่กลุ่มขอนแก่นพอกันทีเนี่ยเขาชุมนุมเมื่อ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่สวนรัชดานุสรณ์นะครับซึ่งมีคุณไผ่ ดาวดินนะคุณอาร์ตยุ่นนะครับคุณเพนกวินนะครับหมอลำแบงค์แล้วก็คุณเซฟ วชิรวิทย์เทศศรีเมืองเหล่านี้เป็นแกนนำวันนี้ศาลก็เรียกไปก็เดินขบวนไปนะครับซึ่ง
ครับ
ตำรวจเนี่ยเขาก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับก็คือชุมนุมมั่วสุมกันในสถานที่ใดๆยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย116ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มี เรื่องของการเนี่ยเป็นการกระทำอันยุยงชุมนุมมั่วสุมทำให้มีโอกาสติดต่อสัมผัสกันได้ง่ายนะก็เหล่านี้แหละฮะ
ครับ แต่ว่าอัยการยังไม่สั่งฟ้องนะฮะ คือตำรวจเขาก็ทำสำนวนส่งมาแต่ว่าอัยการเขายังไม่สั่งฟ้อง
ครับ
ว่าจะอย่างไรต่อนะครับแต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่ขอนแก่นมันก็เป็น เรียกว่าเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้ว
อืม
นะครับที่ครั้งที่แล้วเนี่ยก็เดินขบวนเหมือนกัน
ใช่
ตอนที่ไปรายงานตัวจำได้ไหมที่ตั้งขบวนไปเลยอ่ะตอนนั้นเนี่ยก็แก๊งเดิมเลยมีคุณไผ่
อืม ครับ
ดาวดินคุณเพนกวิน
อืม
คือมันเริ่มมาจากการปราศัยก่อนวันนั้นน่ะ
ครับ
ที่ปราศัยที่อนุสาวรีย์แล้วก็ศาลหลักเมืองคนเยอะมาก
ใช่
ตำรวจเขาก็เลยแจ้งนะครับแล้วก็พอมัน วันที่มารายงานตัวที่สน.เนี่ยที่สภ.เนี่ยก็มา
มากัน
แล้วก็ตั้งขบวน <laughs> รอบนี้มาอัยการก็ตั้งขบวนอีก
ใช่ คือคุณไผ่เนี่ยบอกว่าเมื่อไหร่ที่จะมีการเรียกไปที่โรงพักหรืออัยการก็จะมีขบวนไปทุกที่
แต่คุณสังเกตไหมว่าตำรวจขอนแก่นเนี่ยเขาขยันจับป้ายนะ
ใช่ใช่
<laughs>
เดี๋ยว
วันก่อนจะมากรุงเทพจำได้ไหม18 กันยา
บ้านเช่าของคุณไผ่
นั่นแหละที่ไปจับป้ายอ่ะที่ไปยึดป้ายหมดเลยอ่ะ
บ้านเช่าคุณ ม้วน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 กลับโรงพักเลย
แล้วคุณไผ่บอกไม่มีแล้วป้ายพี่น้องกรุงเทพเขียนใหม่นะ
สุดท้ายคุณไผ่ต้อง
ก็มาเขียน
มาเขียนที่กรุงเทพ
วันที่19อ่ะนะ
แล้วเนี่ย มีหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเจ้าที่ก็กลัวป้ายอยู่นะฮะ
เนี่ย เขาชอบยึดป้ายตำรวจขอนแก่นเขากลัวป้ายเขาก็ยึดป้ายก่อนเลยนะถ้ามีป้ายมาปุ๊บหยุดก่อนเลย
เออ ฉะนั้นถ้าวันที่14ใครจะมาอย่าเพิ่งเอาป้ายมา
เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้ามา
<laughs> ที่ขอนแก่นนะครับ จากเรื่องของขอนแก่นนะฮะมาดูทนายอานนท์หน่อยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่เขามีการประกาศไปกลางสนามหลวงนะครับคณะราษฎรนะฮะวันนี้เนี่ยคุณอานนท์โพสต์
อืม
Facebook อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณอานนท์เนี่ยโพสต์ Facebook บอกว่านะฮะถูกตำรวจออกหมายจับพร้อมกับนักศึกษา
อืม
เพื่อไม่ให้ไปชุมนุมวันที่ 14 ตุลาคมนี้ โดยระบุข้อความบอกตามฟอร์มตำรวจมาขอให้ศาลอาญาออกหมายจับผมกับน้องๆนักศึกษาเพื่อจับไม่ให้ไปชุมนุมวันที่ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้
ครับ
แล้วคุณอานนท์ก็บอกก็ดีให้มันพังไปพร้อมๆกันนะฮะแล้วก็สร้างขึ้นมาให้มันมั่นคงแข็งแรงกว่าเดิมถ้าผมเป็นอะไรไปฝากทุกคนไปทวงคืนศักดิ์ความเป็นคนที่ราชดำเนินด้วยเชื่อมั่นและศรัทธาทุกคน
อืม
นี่คือข้อความที่คุณอานนท์โพสต์ลงใน Facebook นะครับว่าเนี่ยจะถูกตำรวจออกหมายจับ จริงๆมันก็เป็นแท็กติกของตำรวจเหมือนกันนะ
อืม
ทุกครั้งก่อนจะมีการชุมนุมใหญ่เนี่ยก็จะมีการอย่างเงี้ยออกหมายจับ
คือพอจับเสร็จปั๊บ
ปล่อย
ส่วนก็ปล่อยนะ
จับปล่อยจับปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
นอนคืนนึง
อะไรลักษณะแบบเนี้ย
ส่วนใหญ่จับอยู่โรงพักนอนคืนนึงเช้ามาส่งศาลศาลท่านก็สั่งให้ปล่อย
ใช่แต่ก็ต้องดูว่ารอบนี้จะเป็นไปตามที่คุณอานนท์โพสต์หรือเปล่าแต่คุณอานนท์บอกคือออกหมายจับแล้ว
อืม
นะครับขอศาลออกหมายจับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปจับแบบไหนไปล็อกระหว่างทางแบบที่เคยทำหรือเปล่า
อืมแต่ก็อย่าลืมว่าไม่ใช่เฉพาะคุณอานนท์คนเดียวนะ
อะไรลักษณะแบบนี้ ครับ
คือแกนนำทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณรุ้งคุณอานนท์คุณไม้
ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันนะทางตำรวจเขาก็จะเนี่ยแหละ
คุณอัว ทุกคนมีหมายจับหมดแล้ว แล้วก็ถูกจับไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่
แล้วศาลท่านก็ปล่อยตัวโดยศาลสั่งกำชับว่าอย่าทำแบบเดิมอีก
ใช่
ใช่ไหมฮะทีนี้ตำรวจเนี่ยก็ใช้อาศัยจังหวะช่วงนี้ที่ว่าอ้าวใครไปขึ้นเวทีนะไปแกนนำนะนี่คือทำซ้ำ
ครับ
ทำเหตุการณ์พฤติกรรมเดิมซ้ำก็ไปยื่นขอถอนหมายประกันออก
ใช่
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่น่าติดตามนะครับกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับปรากฏว่ามีคนไปแจ้งความคุณธนาธรฮะ
อืม
มีคนไปแจ้งความว่าคุณธนาธรเนี่ยโพสต์ Facebook หนุนม็อบ
อ๋อ
แล้วอาจจะผิด112ด้วยนะ
ครับนี่คนเดิมเลยนะเนี่ย
นี่คุณเดิมหน้านะคุณกันดีคุณสนธิยา
เออ ครับ
สวัสดีนะฮะนามสกุลเขานะผมไม่ได้สวัสดีกันนะ
<chuckles> เออ
คุณสนธิยาสวัสดี
ครับ
อดีตผู้สมัครพลังประชารัฐฮะวันนี้ไปที่โรงพักนะครับที่บชน.เลยนะฮะไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการบชน.นะครับให้ดำเนินคดีกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับว่าคุณธนาธรเนี่ยอาจจะมีส่วนสนับสนุนในการชุมนุม ใหม่ในวันที่ 14นะแล้วก็อาจจะมีความผิดมาตรา 111 นี่แหละฮะคือสนับสนุนและให้พิจารณาว่าคุณธนาธรเนี่ยมีความผิดมาตรา 112 ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกว่าเยาวชนปลดแอกเมื่อ 10 สิงหาคมที่ธรรมศาสตร์เนี่ยมีการปราศัยเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบัน
อืม
ส่วนตัวคุณสนธิยาบอกว่าอันนี้จับจ้วง
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยแล้วพอไปติดตามพบว่าคุณธนาธรเนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook หลายครั้ง ในลักษณะสนับสนุนให้มีการชุมนุม
อ๋อ
แล้วคุณธนาธรก็ยังไปร่วมชุมนุมที่สนามหลวงเมื่อ 19 กันยายนด้วย
ครับ
ดังนั้นขอให้พนักงานสอบสวนเก็บหลักฐานเรื่องนี้และพิจารณาว่าคุณธนาธรเนี่ยผิด 111 กับ 112 หรือไม่
อ๋อ
นี่
แต่เข้าใจว่าวันก่อนเนี่ยคุณสนธิยาเคยมาแจ้งแล้วนะ
ฮะ
เนี่ยคดีเดียวกันความหมายความผิดเดียวกัน112เหมือนกัน เหมือนเคยมาแจ้งแล้วในลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยรอบหนึ่งแต่ทีนี้มันก็น่าสนใจอยู่ตรงที่ว่ามันเคยมีการประกาศออกมาแล้วว่าจะไม่มีการใช้มาตรา 112นะครับเหมือนทางตำรวจเขาก็รับเรื่องแต่เขาก็คงไม่ได้แจ้งอะไรไว้
ครับ 112 แต่ 111เนี่ยแกบอกว่าเนี่ยเข้าข่ายแต่112เนี่ยขอให้ตำรวจไปเช็ค
เออ อ่ะ ก็ต้องดู ใช่ว่าจะเป็นอย่างไรต่อ
แต่คุณธนาธรก็ไม่ได้สนใจนะ
อะไรนะ
ดูคุณธนาธรก็ไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนใจคุณธนาธรบอกอ่ะจะแจ้งก็แจ้งไปและล่าสุดประกาศเลย14ตุลาคมเจอกัน
ไปด้วย
ไปด้วยวันนี้เนี่ยคือที่อาคารไทยซัมมิตนะครับคือทางคณะก้าวหน้าเขาก็มีการแถลงเรื่องการเปิดตัวผู้สมัครอบจ.ไงใช่ไหมคุณธนาธรเนี่ยนะครับหลังจากที่แถลงเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับถึงกรณีที่จะไปร่วมชุมนุม14ตุลาคมนี้คือนักข่าวก็ถามนะครับเพราะว่าวันที่19กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย ที่มีการชุมนุมที่สนามหลวงเนี่ยคุณธนาธรก็ไป
ครับ
พร้อมกับคุณช่อนักข่าวก็เลยถามว่าแล้ว14ตุลาคมเนี่ยที่เขานัดหมายการชุมนุมใหญ่จะไปหรือเปล่านะครับคุณธนาธรก็บอกว่าคณะก้าวหน้าจะเข้าร่วมชุมนุมอย่างแน่นอน นะฮะและข่าวก็ถามต่อว่าและการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นการชุมนุมครั้งสุดท้ายทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยควรเป็นอย่างไร
อืม
คุณธนาธรก็บอกว่านักศึกษาเยาวชนและประชาชนเนี่ยเขาส่งเสียงและความต้องการของพวกเขาแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวครั้งไหนนะครับที่นิสิตนักศึกษาเยาวชนเคลื่อนไหวด้วยข้อเรียกร้องเดียวกันทั่วประเทศกว้างขวางเช่นนี้ดังนั้นการจะตอบคำถามนี้คือการถามผู้มีอำนาจว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะรับผิดต่อการกระทำที่ผ่านมาแล้วหาทางออกร่วมกันหรือไม่
อืม
ก็คือไปแน่ๆ14 ตุลาคมนี้
ชัดเจนนะฮะ
ครับ
นี่แสดงว่าเดี๋ยวคุณสนธิยานแกก็ต้องไปเก็บข้อมูลอีกสิ ใช่ไหม <laughs> ครั้งที่แล้วแกก็บอกเก็บคุณธนาธรไปมา
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นี่แล้วแกเก็บละเอียดเลยนะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะสอดคล้องกับเมื่อวานนี้ที่คุณแรมโบ้บอกด้วยหรือเปล่า
ว่า
ที่เขาถามนะข่าวถามเนี่ยชุมนุมมีเบื้องหลังหรือเปล่าคุณแรมโบ้มีเป็นอดีตนักการเมืองพรรคอดีตพรรคอนาคตใหม่
อ๋อ อ่าน
นี่แหละไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแกบอกเดี๋ยวแกเปิดชื่อนี่
บอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอถ่ายคลิปมาด้วยนะเป็นหลักฐานด้วย
เออ ครับ
นะฮะ ยังอยู่กันที่เรื่องของการชุมนุม 14 ตุลาคมนี้นะครับอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะฮะตอนช่วงต้นเนี่ยที่เราบอกว่าในส่วนของตำรวจวันนี้เขาก็มีการประชุมกัน
อืม
ในประเด็นเรื่องของการรับมือนะครับเหตุการณ์วันที่ 14 ตุลาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความพร้อมในการรับมือนะครับการชุมนุม 14 ตุลาคมนี้ท่านดำรงศักดิ์บอกว่าทางแกนนำเนี่ยยังไม่ได้แจ้งการชุมนุมนะ ซึ่งตำรวจคงใช้แผนการชุมนุมเหมือนกับ
อืม
19-20 กันยายนที่ผ่านมาก็จะมีการตั้งด่านคัดกรองโควิดมีด่านคัดกรองอาวุธเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาชุมนุมนะครับและก็ยืนยันบอกว่าตำรวจไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับฝ่ายใดแค่มารักษาความสงบเรียบร้อยเท่านั้น และท่านดำรงศักดิ์ก็บอกด้วยว่ากรณีนะครับชุมนุมผู้ชุมนุมประกาศปักหลักในเส้นทางเสด็จวันที่ 14 ตุลาคมนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเน้นการเจรจาพูดคุยกับแกนนำเป็นหลักก่อน
ครับ
ตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ถวายความปลอดภัยให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์และปรับการทำงานตามการข่าวใกล้ถึงวันชุมนุมจะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของกำลังพลที่จะมีการจัดมาดูแลรักษาความปลอดภัยในที่ชุมนุมเนี่ย ท่านดำรงศักดิ์ก็บอกว่ามีจำนวนพอสมควร เนื่องจากว่าการข่าวว่าผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะปักหลักค้างคืนบางครั้งที่มองว่าทำไมตำรวจมาเยอะ
อืม
ต้อง20กองร้อยต้อง10กองร้อยทำไมต้องมาเยอะนะฮะเพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนผลัดหมุนเวียนกำลังพล24ชั่วโมงเพราะว่างั้นเนี่ยตำรวจไม่ได้พักเลยนะ
ใช่ใช่ อ่า
ต้องมีการเปลี่ยนผลัดสลับผลัดกันนะครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยมีแผนรองรับอยู่แล้วเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยป้องกันมือที่3ที่มากระทบกระทั่งกัน
ครับ
นะฮะนี่ก็คือสิ่งที่ทาง ตำรวจเขาชี้แจงมาแต่ประเด็นมันอยู่ที่นี่แหละนะฮะ ทางแกนนำยังไม่ได้แจ้งการชุมนุม
อืม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าจำกันได้นะครับที่เราคุยกันไปเนี่ยในการแถลงข่าวของคณะราษฎรเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาแจ้งแล้ว
เขาแจ้งแล้ว
เขาแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีก็คือแค่แจ้งเฉยๆนะครับแต่ตำรวจเนี่ยไม่ต้องตอบว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตตามพรบการชุมนุมแค่บอกว่าแจ้งแล้ว
ว่าฉันจะชุมนุม
ว่าฉันจะชุมนุมก็ถือว่าเป็นการแบบแจ้งแล้วนะฮะแต่ทีเนี้ยทางตำรวจเขาบอกว่าการชุมนุมสาธารณะเนี่ยมันต้องแจ้งการชุมนุม เมื่อแจ้งการชุมนุมแล้วตำรวจจะบอกว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แต่ล่าสุดเนี่ยท่านดำรงศักดิ์บอกยังไม่ได้แจ้งไง
คือ
ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าใครแจ้งหรือใครไม่แจ้งเลย
เอ๊ะ หรือท่านรอเอกเป็นเอกสารหรือเปล่าแต่เข้าใจว่าการแจ้งชุมนุมเนี่ยก็แค่เอกสารแผ่นเดียวก็ได้
ไม่รู้ไง
ก็ชี้แจงว่าจะไปชุมนุมที่ไหนอย่างไร
วันไหนเวลาไหนใช่ไหม
ใช่ไหมที่เราเคยเห็นเอกสารแจ้งชุมนุมอ่ะ
ครับ
แต่ว่าเอ๊ะหรือว่ายังไม่ถึงท่านยังไม่รู้
ก็ไม่รู้แต่ท่านบอกว่าก็เนี่ยต้องแจ้งก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง นี่ ก็ต้องรอดูนะครับ
ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะปัญหาหนึ่งก็คือว่าหลายคนก็ยังไม่รู้นะว่ารูปแบบการชุมนุม วันที่14จะเป็นยังไง
คือแน่ๆว่าค้างคืนคงมีค้างคืนคงมีแต่ค้างคืนรูปแบบไหนอะไรยังไงทำกิจกรรมอะไรบ้างจะเคลื่อนไปที่ไหน ก็ยังไม่มีการระบุแต่บอกว่ามีเซอร์ไพรส์
ไม่มีใครรู้วันนั้นเนี่ย นักข่าวพยายามถามคุณอานนท์ว่าจะตั้งเวทีตรงไหนหันหลังเข้าอนุสาวรีย์ไหมตรงเวทีนี้หรือเปล่าแกบอกยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ครับ
ตามสถานการณ์ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยครับเผอิญว่าก็มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ก้องกิรตินะครับคณะรัฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์ ก็มองการชุมนุมวันที่ 14 ตุลาคมนี้บอกว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่คาดเดายากแล้วแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่จบเหมือน
ครับ ครับ
14 ตุลา 16 หรือว่าพฤษภา 35 แน่นอนนะครับเราไปฟังดูบางช่วงบางตอนครับ
คาดเดายากมาก คาดเดายากมากเพราะว่าปัจจัยหลายอย่าง ของการเมืองไทยตอนนี้มันซับซ้อน นะมันซับซ้อนมันยากแก่การที่จะแบบ คาดเดาได้ล่วงหน้า นะ องค์ประกอบของฝ่ายรัฐก็เปลี่ยนไปชนชั้นนำในรัฐในภาครัฐ นะครับฝ่ายนักศึกษาเองเขาก็เคลื่อนไหวด้วยรูปแบบใหม่ๆนะครับ ที่มันมีความหวือหวามีความมีเซอร์ไพรส์มีอะไรแบบนี้ที่เราไม่รู้นะครับอุดมการณ์ก็เปลี่ยนไป นะครับ มันตรงนี้แหละมันเลยทำให้ยากแต่ผม คิดว่ามันจะไม่จบแบบ14ตุลาหรือพฤษภาธมิฬ35แล้ว คือ เพราะทางฝั่งนักศึกษาเองเขาได้บทเรียนแล้ว ฉะนั้นเขาก็ไม่อยากให้มันซ้ำรอยแบบ14ตุลาหรือพฤษภา35แต่ขณะเดียวกันชนชั้นนำก็ปราบปรามยากใช้ความรุนแรง ก่ออาชญากรรมแบบ6ตุลา2519หรือพฤษภา53ที่ปราบเสื้อแดงทำแบบนั้นก็ยากแล้ว นะครับเพราะการใช้อาชญากรรมรุนแรงแบบนั้นโอ้โหในพ.ศ.ปัจจุบัน นะครับที่มีวิกฤตเศรษฐกิจหนักหน่วงเนี่ยผมว่าชนชั้นนำก็รู้ต้นทุนมันสูง บ้านเมืองจะยิ่งแบบถอยหลังไปเลย ถ้ามีวิกฤตความรุนแรงมาซ้อนวิกฤตเศรษฐกิจอีกในตอนนี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ข่าวมันเปิดกว้างทั่วโลกแล้วนี่แล้วมีโซเชียลมีเดียด้วย การปราบม็อบด้วยความรุนแรงในพ.ศ.ปัจจุบันเนี่ยมันปิดกั้นข้อมูลข่าวสารไม่ได้ง่ายๆแบบเก่านะไม่เหมือนแบบตอน6ตุลาใช่ไหม เสร็จแล้วแบบคุณคุมสื่อได้เซ็นเซอร์สื่อได้ นะครับ หนังสือพิมพ์โดนปิดไป3วันตอนนั้นหลัง6ตุลาคนก็ไม่รับรู้แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วณวินาทีที่คุณใช้ความรุนแรงปุ๊บมันออก Twitter ทันทีออก Facebook ทันที ฉะนั้นผมว่า มันยากแก่การคาดเดา เราไม่รู้มันจะจบยังไงแต่มันจะไม่ซ้ำรอยแบบ14ตุลาพฤษภา35แล้วมันก็ไม่ใช่แบบ6ตุลาหรือแบบพฤษภา53ละ มันเป็นสมรภูมิแบบใหม่
นี่แหละฮะเป็นบทวิเคราะห์จากอาจารย์ประจักษ์
อืม
14 ตุลาอาจารย์บอกยังไงก็ไม่เหมือนเดิมแต่คาดเดายากมาก
เออคือปัจจัยมันเปลี่ยนไปเยอะเหตุการณ์มันผ่านมาหลายสิบปีแล้วอย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์บอกเดี๋ยวนี้สื่อมันไปเร็วมากนะมี
ใช่
Twitter มี Facebook มี LINE
ใช่ คือแล้วมันไปทั่วโลกนะ
เออ
มันลงนี่คือ worldwide คือทั้งโลกเห็นนะ
ครับ
แล้วเราก็เซ็นเซอร์ไม่ได้เราคุมไม่ได้ด้วยรัฐคุมไม่ได้
อืม คืออย่างหนึ่งเราก็จะเห็นว่าน้องๆทุกคนรุ่นใหม่เนี่ยแสดงออกทางความคิดในเชิงการเมืองเนี่ยหลากหลายรูปแบบฮะหลากหลายรูปแบบอย่างที่อาจารย์บอกแหละว่ามันคาดเดาไม่ได้เลยว่าคนแบบนี้คนกลุ่มนี้จะคิดยังไงจะคิดยังไงเพราะถึงเวลาเองเขาก็มีแล้วเขายิงออกอากาศได้เลยนะฮะ
ใช่ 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 และประเด็นสำคัญคือเนี่ยเรื่องของการใช้ความรุนแรงโดยรัฐเนี่ยอาจารย์บอกคือการใช้ความรุนแรงแบบนี้มันมีต้นทุนราคาสูงต้นทุนที่ต้องจ่ายเยอะและตอนนี้คือประเทศเราเนี่ยก็ประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำคือถ้ามันต้องมีการใช้ความรุนแรงจริงเนี่ยมันจะไม่คุ้มและมันจะภาพที่ออกไปต่อโลกเนี่ยมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เป็นโจทย์ที่ต้องดูกันต่อนะครับว่า14
ครับ อืม ใช่
ตุลาเนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า
อืม
หรือจะเป็นแบบไหนซึ่งอาจารย์ก็บอกคาดเดาได้ยากมากนะฮะ
ครับ